โรคฝีดาษลิง โรคฝีดาษวานร เป็นโรคใหม่ที่คนไทยต้องเฝ้าระวัง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ วันนี้ป้าปอจะมาชวนเรียนรู้เรื่องโรคฝีดาษลิง หรือโรคฝีดาษวานร โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสที่มีแหล่งโรคอยู่ในสัตว์ตระกูลฟันแทะทั้งหลายค่ะ สำหรับการติดต่อนะคะ ก็จะเกิดจากสัตว์สู่คนก็ได้ หรือเกิดจากคนสู่คนก็ได้ค่ะ สำหรับการติดต่อจากสัตว์สู่คนก็เกิดจากการสัมผัสทางผิวหนัง สัมผัสเยื่อเมือกจากปากจากจมูกจากตานะคะ สัตว์ที่ป่วยเป็นโรคนะคะ ก็จะมีสารคัดหลั่งประเภทเลือด การที่เรานำซากสัตว์มาปรุงอาหาร การที่เราถูกสัตว์กัดข่วน ถ้ามีทางเข้าแบบนี้มันก็ติดเชื้อได้นะคะ สำหรับจากคนสู่คนมันติดต่อกันได้ทางไหนบ้าง ก็จะติดต่อได้ทางการหายใจ การสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วย การสัมผัสของใช้ของผู้ป่วยหลังจากได้รับเชื้อมาในระยะฟักตัว โรคนี้นะคะจะมีระยะฟักตัว 6-13 วัน ที่สั้นที่สุดก็คือ 5 วัน และนานที่สุดก็คือ 21 วันค่ะ ถ้าเราสงสัยว่าใครติดเชื้อนี้ก็เฝ้าระวังในช่วงนี้นะคะ ไม่เกิน 21 วันต้องมีอาการแน่ๆ อาการมันเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีทั้งไข้ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย มีต่อมน้ำเหลืองโต อาการทางผิวหนังก็จะเกิดหลังจากที่ไข้ลด โดยเริ่มจากที่มีผื่นที่ใบหน้า แล้วก็จะลามไปยังส่วนอื่นๆของร่างกาย แล้วก็กลายเป็นตุ่มหนอง เป็นสะเก็ด แล้วก็จะเป็นแผลตามมา แล้วเราจะรู้ได้ยังไง หมอเขาจะวินิจฉัยจากอะไร หมอเขาก็จะวินิจฉัยจากประวัติและอาการ แล้วก็ตรวจยืนยันทางห้องปฏิบัติการด้วยวิธี PCR นะคะ โดยใช้ของเหลวจากตุ่มน้ำที่ผิวหนัง แล้วมันแตกต่างกันยังไงระหว่างฝีดาษลิงและฝีดาษทั่วไปนะคะ เขาบอกว่าอาการฝีดาษลิงนี่ก็จะคล้ายๆกับฝีดาษทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่ความรุนแรงจะน้อยกว่า อาการของโรคส่วนใหญ่ก็จะเริ่มหลังจากที่ได้รับเชื้อมา 7-14 วัน จะแสดงอาการมากที่สุด สำหรับการรักษาค่ะ โรคฝีดาษลิงนี่ก็รักษาได้นะคะ โดยใช้ยาต้านไวรัสค่ะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ถ้าเป็นไม่มากก็จะหายเองได้ แต่ก็จะพบรายงานการเสียชีวิตของโรคนี้ได้เหมือนกัน โดยเฉพาะกลุ่มเด็กเล็กค่ะ สำหรับการป้องกันนะคะ ถ้าเราไม่อยากป่วยด้วยโรคฝีดาษลิง หรือฝีดาษทั่วไปก็ตามค่ะ เราจะต้องล้างมือบ่อยๆค่ะ ด้วยน้ำกับสบู่ หรือว่าครีมล้างมือ หรือว่าล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ หรือว่าแอลกอฮอล์สเปรย์ได้หมดนะคะ อันที่สองก็คือไม่รับประทานของป่าอย่างเช่นสัตว์ป่า พืชผักยังกินได้อยู่นะคะ อันที่สามก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ป่าที่มาจากพื้นที่เสี่ยง หรือสัตว์ป่าที่ป่วย ไม่ควรจะไปสัมผัส แล้วก็ไม่ควรจะนำมาปรุงเป็นอาหาร อันที่ 4 นะคะ หลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ที่มีประวัติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงแล้วก็มีอาการค่ะ พื้นที่เสี่ยงก็คือกลุ่มประเทศแอฟริกาค่ะ แล้วก็มีการระบาดในกลุ่มประเทศทางยุโรป เพราะฉะนั้นถ้าเรามีญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากประเทศทางโซนนั้น เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปไปแจ้งเตือนเพื่อนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็นำเรื่องของโรคฝีดาษลิงมาให้ทราบกันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ